สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม Adobe Premiere Pro กันนะครับ ในเรื่องของเทคนิคในการเอาคลิป มีอยู่หลาย ๆ คลิปมาเรียงต่อกัน แล้วก็ตัดคลิปตามจังหวะดนตรี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะทำกันอย่างไรนะครับ จากตัวอย่างที่ได้แสดงเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับเราก็เริ่มทำการ Import คลิปขึ้นมาก่อนเลยนะฮะผมก็ไปทำการเอาคลิปที่ผมได้เตรียมมาไว้แล้วเนี่ยนะครับประมาณสัก สิบถึงสิบเอ็ด คลิปนี่แหละนะฮะนะฮะ import เข้ามานะครับในตัวของ โปรเจกต์นะครับหลังจากที่เรามีการ set up พวก sequence ต่างๆ เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะทำการสร้างเจ้าตัว bin นะครับที่เป็นโฟลเดอร์นะครับขึ้นมาก่อนนะฮะโดยมาที่มุมล่างขวานะครับตรงนี้ครับขึ้นว่า new bin นะครับตรงแผงของโปรเจกต์เนี่ยฮะแล้วเราก็ตั้งชื่อขึ้นมานะครับแล้วเราก็เอางานทั้งหมดนะฮะที่เรา import มาเมื่อสักครู่เนี่ยที่เป็นตัวงานของ คลิปของเราเนี่ยนะครับเอาใส่เข้าไปฮะคลิกซ้ายค้างนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับในโฟลเดอร์นะครับนะฮะหลักการในการเอาไปใส่เนี่ยนะครับ เราก็นะเลือกตัวแรกนะครับ กดปุ่ม Shift ที่คีย์บอร์ดแล้วเลือกตัวสุดท้ายนะฮะมันทำการ selection ให้ทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็เอาไปใส่ นะลากไปใส่ ก็จะมีลักษณะของพวกพวก เอ็ม พี สี่ ที่เป็นคลิปทั้งหมดเนี่ยนะฮะถูกใส่เข้าไปในโฟลเดอร์คลิปแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการ import นะไฟล์เสียง นะฮะสักหนึ่งไฟล์อ่าเป็นไฟล์เสียง เอ็ม พี สาม นะฮะ ตรงแผงของโปรเจกต์นะฮะแล้วผมก็ลากมันมาวางไว้ที่ line ของ Audio ฮะอยู่ที่ เอ หนึ่ง นะครับ โอเคนะผมได้มาเรียบร้อยละ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเริ่มเลยนะครับ โดยการเริ่มที่หัวคลิปนะฮะ playhead วางที่หัวคลิปนะครับเราจะทำการ marker ครับวาง marker ไว้เป็นจุดๆๆนะฮะเพื่อที่จะให้เจ้าตัวของ Premiere Pro เองเนี่ยมันได้รู้นะฮะว่าในการที่จะเอา พวกคลิปนะที่เราเตรียมมาไว้เนี่ยมาลงในช่องแต่ละช่องที่มี marker คั่นอยู่เนี่ยจังหวะจะโคนที่มันโป๊ะโป๊ะโป๊ะตามจังหวะดนตรี เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ เริ่มต้นอันดับแรกเลยนะครับ เรามาที่ต้นคลิปก่อนนะฮะแล้วกดปุ่ม M นะฮะกด M ที่คีย์บอร์ดหนึ่งครั้งนะฮะเป็นการเริ่ม marker ตัวที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรากดปุ่ม Space Bar ที่คีย์บอร์ดเพื่อทำการ play นะแล้วก็ทำการวาง marker ตามจังหวะดนตรีได้เลยนะครับ โอเค โดยประมาณนะครับ เมื่อเราทำการวาง marker ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับบางอันสมมติว่าเราไม่ต้องการ เช่นตรงนี้ผมเห็นดูแล้วว่ามันค่อนข้างจะถี่จนเกินไปนะฮะ ระหว่าง marker ตัวแรกกับตัวที่สองเนี่ย เราทำการลบได้นะเลือกคำสั่งที่ชื่อว่า clear selected marker นะครับ clear selected marker ก็จะเป็นการลบ marker ตัวที่ทำการ selection ไว้เท่านั้น แต่ถ้าต้องการจะทำการลบ marker ทั้งหมดเลือกตัวที่สองนะครับ ชื่อว่า clear all marker นะครับ อันนี้ผมเลือกตัวแรกไปโอเค เรียบร้อยนะฮะ แล้วกดปุ่ม Home นะฮะ กลับมาที่ต้นคลิปเหมือนเดิม เดี๋ยวก่อนที่จะไปทำการเอามาวางตรง marker ต่างๆเนี่ยนะครับ ในเพลงที่เราทำการ ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ ตรงเสียงนะฮะที่อยู่ใน line เอ หนึ่ง เนี่ยนะครับ ให้เราล็อกกุญแจไว้นิดนึงก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ ตรง เอ หนึ่ง ข้างหน้าจะมีกุญแจนะฮะ เพื่อต้องการการที่ว่าบางทีเนี่ยจะตัวของคลิปเรานะที่เอามาวางนะครับ มันอาจจะมีเสียงติดมาด้วย แล้วมันก็จะแทรกเข้าไปนะครับในคลิปเสียงของเราที่โดยที่เราไม่ต้องการให้เป็นนะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีการล็อกกุญแจตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ คราวนี้วิธีการจะทำการวางตำแหน่งทำยังไงครับ เราก็เริ่มต้นนะครับ เราก็มาที่เจ้าตัวของโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าคลิปเมื่อสักครู่นี่แหละ แล้วเราดับเบิลคลิกมันขึ้นมานะฮะ อ่า คราวนี้เราจะเอาคลิปตัวไหนล่ะนะครับ ที่จะไปใส่หยอดลงใน marker ที่เราทำการ mark ตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราทำได้สองลักษณะนะครับ ก็คือจะเลือกเป็นบางอันก็ได้ เช่นถ้าเราเลือกเป็นบางตัวเนี่ย เราก็เลือกอันที่หนึ่งนะครับ สมมุตินะฮะ แล้วผมมาเลือกอันที่สามเนี่ยผมกดปุ่ม control ที่คีย์บอร์ดค้างนะครับ แล้วผมก็มาเลือกอันที่ห้า ผมมาเลือกอันที่เจ็ด ผมมาเลือกอันที่เก้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างนี้คือการใช้ เลือกนะฮะ โดยการ selected เป็นบางส่วนนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเราจะเอาทั้งหมดเลยทำไงครับ ผมก็เลือกอันที่หนึ่งนะฮะ กดปุ่ม Shift ที่คีย์บอร์ดค้างแล้วเลือกอันสุดท้ายนะฮะ ก็เป็นการ select all ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับไอคอนตรงนี้นะครับ ชื่อว่า Automate to Sequence นะครับเราคลิกเลยนะครับเราก็จะเข้ามาที่หน้าของ Automate to Sequence แบบนี้นะ หลักๆที่เราต้องเซตกันมี สองสาม ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือ Ordering Ordering เนี่ยมันจะมี Source Order กับ Selection Order นะครับ Source Order ก็คือว่ามันก็จะเป็นการ selection ตามนี้เลยนะครับ เรียงไปเรื่อยๆนะฮะจากคลิปตัวแรกไปถึงตัวสุดท้าย แต่ถ้าเกิดเป็นตัวที่สองก็คือเราอาจจะทำการเลือกนะฮะตัวที่หนึ่งแล้วกระโดดไปตัวที่สี่นะฮะกลับมาตัวที่สามกระโดดไปตัวที่เจ็ดกลับมาตัวที่ห้าอะไรเงี้ยฮะเราก็จะเลือกเป็น selection order นะครับนี่ผมเลือกเป็น source order ไปนะครับ ส่วนต่อไปนะฮะ to sequence ตรงนี้นะครับอ่าลักษณะของ placement ตรงนี้นะครับ placement ตรงนี้นะครับหลักๆเนี่ยให้เราเลือกนะมันจะมี สองสาม ตัวให้เลือกด้วยกันนะครับ ให้เราเลือกตัวล่างนะครับ ชื่อว่า add unnumber marker นะครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเราก็นะฮะลักษณะของ method นะครับเลือกเป็น overwrite edit นะฮะตัวนี้นะฮะ overwrite edit ก็คือทับของเดิมไปได้เลยนะฮะเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มโอเคอ่าก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับเจ้าตัวของคลิปของเราเนี่ยมันก็จะถูกวางนะฮะตามตำแหน่งนี้แล้วนะครับ ลงล็อกตาม marker ที่เราทำการ mark เอาไว้นะครับแล้วก็เสียงที่มันติดมาด้วยเนี่ยก็จะอยู่ใน เอ สอง มันก็จะไปอยู่ใน เอ สอง ข้างล่างเห็นไหมฮะ line เอ สอง ก็จะไม่มีผลอะไรนะฮะกับเสียงที่เราต้องการที่จะโชว์ที่อยู่ในไลน์ของ เอ หนึ่ง เพราะเราล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะส่วนเสียงที่อยู่ เอ สอง เราไม่ใช้เราสามารถจะเอาเมาส์ระบาย นะครับแล้วกดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดได้เลยนะครับ โอเคในขณะเดียวกันนะครับเมื่อทำการกดปุ่ม space bar ที่คีย์บอร์ด play ก็จะเห็นว่านะครับคลิปก็นะฮะจะเปลี่ยนไปตามจังหวะของเพลงนะครับที่เราวาง marker เอาไว้ ในขณะเดียวกันนะครับ คลิปของเราเนี่ยนะฮะแต่ละอันเนี่ยนะฮะ มันจะเห็นว่าบางอันเนี่ยมันก็จะไม่ฟิตพอดีกับเจ้าตัวของ sequence ของเรานะฮะเพราะงั้นเนี่ยวิธีการคือเราก็คลิกเมาส์ซ้ายระบายก่อนนะครับแบบนี้นะครับแล้วเราก็คลิกเมาส์ขวาแล้วเลือกที่ชื่อว่า scale to frame size ทีเดียวนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย marker เราวางไว้เห็นไหมผมวางไว้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คลิป คลิปภาพเนี่ยมันมีน้อย มันก็อาจจะลงในแค่ตำแหน่งนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะถ้าเรามีคลิปภาพเยอะกว่านี้มันก็จะลงล็อกโป๊ะโป๊ะโป๊ะไปเรื่อยๆให้นะครับอันนี้คือพื้นฐานของการที่จะตัดลักษณะของคลิปตามจังหวะเสียงเพลงนะผมกดปุ่ม Home ที่คีย์บอร์ดก่อนนะครับแล้วผมก็กด Space Bar อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วลองทดสอบดูนะครับว่า นะฮะมันจะทำการเปลี่ยนคลิปไปตามจังหวะนะฮะที่เราทำการวาง marker ไว้จริงหรือเปล่า อ่านะครับอันนี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะทำการวาง marker เอาไว้นะครับแล้วก็สลับคลิปต่างๆไปตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับตามนี้นะครับก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับ tutorial นี้นะครับยังไงก็ไปลองทำการทบทวนเทคนิคพวกนี้กันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้คงเอาไว้เท่านี้ครับพบกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ